ชัชวาล พรหมประดิษฐ์ครับ อยู่อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ครับ เคยป่วยเป็นโรคเกาต์มาร่วม 10 ปีครับ ได้ไปพบคุณหมอ คุณหมอแนะนำให้ทานยาตลอดชีวิตและมาตามนัดทุกนัดครับ เพราะว่าโรคเกาต์นั้นไม่หาย และโรคไต ค่าของไตกำลังแย่นะครับ ผมต้องทานยาและเชื่อฟังหมอตลอดชีวิตนะครับ ผมตัดสินใจเชื่อฟังหมออยู่แค่ 2 เดือน เพราะผมรู้ว่าถ้ามันไม่หาย ผมไม่จำเป็นต้องทานยาคุณหมอตลอดชีวิตครับ เพราะว่ารู้ว่าไม่หาย ผมตัดสินใจมาทานพวกสมุนไพรอะไรต่างๆนะครับ อยู่ข้างนอกดีกว่านะครับ ผมก็ไปทานสมุนไพรมาก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ มีอาการกำเริบของโรคเกาต์นั้นกำเริบมาเป็นช่วงๆ แล้วผมก็ทานยาแก้ปวดนะครับ บรรเทาอาการไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง 8-9 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทเวิลด์สตาร์ คือสตาร์อินคาออยล์ กระปุกนี้ครับ ผมทานมาประมาณ 10 เดือนนะครับ ช่วงนั้นอาการก็ยังกำเริบมาเรื่อยๆนะครับผม หลังจาก 10 เดือนเป็นต้นมานะครับ ก็ตุลาปีที่แล้วจนกระทั่งปีนี้นะครับ เดือนพฤษภาคม 2564 ครับ รวมๆประมาณ 7 เดือนนะครับผม 7-8 เดือนนี้ โรคเกาต์ไม่เคยกำเริบอีกเลยนะครับ ทั้งๆที่ผมก็ทานของที่คุณหมอห้ามนะครับ ก็คืออาหารพวกจำพวกสัตว์ปีกทุกชนิด เครื่องในสัตว์ อาหารของหมักของดอง หน่อไม้ ผมทานได้ทุกอย่างครับ ผมมีความสุขมากครับ กับการใช้ชีวิตที่เป็นปกติแล้วครับ เมื่อก่อนทานไม่ได้ แถมมันก็ยังโรคเกาต์ก็ยังกำเริบอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทเวิลด์สตาร์อินเตอร์ครับ สตาร์อินคาออยล์ ขอบคุณครับ